สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Ysuto ครับวันนี้อยู่กันในเกม PUBG ครับผมและวันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะเล่นเกม PUBG ฮะแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยไง มาครับดาวน์โหลดเสร็จตะกี้เลย ตอนนี้มันดูด่านก่อนมีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้โหมดคลาสสิกไม่จะอันดับ ผมยังลงโหมดจะอันดับไม่ได้นะล็อตอยู่ กดเริ่มเกม กันเลย ไป ไป <laughs> เครื่องบินมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วอันนี้ก็ติดแดดเหลือเกินนะปรับแป๊บ เปิดโหมดโฟกัสนะ เหมือนผมเห็นว่ามันจะมีแค่2ตัวเองในทีมน่ะ ก็ติดตามเพิ่มแล้วกัน แล้วก็ผมปรับความไวหน่อยใช้บ่อยที่สุดเชี่ยวชาญกำหนดเอง เอาแบบนี้กันอันนี้พุทธใช้บ่อยที่สุดไง ลิงเกิดไปว่าเนี่ย เพื่อนเราไม่โดดอ่ะ เดี๋ยวโดดไปละเอาโดดไปละ มาครับงั้นเราลงที่อื่นกันไอ้โครงกระดูกนี่คืออะไรอ่ะไปกันเลยไปหาโครงกระดูกกัน ว่ามันจะมีอะไรป่ะไปแล้วไม่มีปืนนี่แย่นะ แย่จริงนะ บินช้าจัง เฮ้ยไม่ใช่โครงกระดูกก้อนหินไอ้อะไรกันนึกว่าโครงกระดูก ไปครับพุ่งเลยฮะพุ่งเลย ลงบ้านนี้แหละ ตอนแรกผมนึกว่าผมตามเพื่อนไปแล้วแต่เพื่อนไม่ตาม ไม่สิผมไม่ตามเพื่อน คืออะไรไม่รู้ มีคนลงไหม ลงแล้วลงมาแล้ว ขึ้นบ้านก่อน หาปืนครับ อุ้ยเจอ AK ด้วยเป็นไงตึงแน่เลยมาดูฝีมือกันตึงของผมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลูกซองไม่เอา ผมลูกอย่างเดียวครับผมลองเล่นเกมแบบนี้มาแล้วไม่ไหวลูกซองไม่ไหว คือผมเล่นมาตาหนึ่งแล้วไง มันยิงไม่ได้ <laughs> ยิงไม่โดนเลย ในช่วงนี้เขาให้ฝึกนะตาแรกนะ เก็บของก่อน เก็บของเสร็จแล้ว ของเสร็จแล้วทำไงครับหาศัตรูสิครับ มันโดดยังไงเนี่ย อันนี้บ้านมีประตูนะครับ ไม่เหมือนเกณฑ์อะไรนะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวโดนดราม่า เปิดประตูเข้ามาไม่มีคนเฮ้ยยา เก็ตอุ้ยได้สะกดด้วยแค่สะกด2พอ สะกดหนึ่งผมยิงไม่ได้เลยแหละ เปิดตู้ เราจะไปหาเพื่อนของเรากัน ไม่ผมเข้าเมืองดีกว่า นั่งรถไปดีกว่า นั่งรถครับนั่งรถนั่งรถขึ้นสิครับ เฮ้ยมีคนมา ยินยินยินที่ เฮ้ยบอดใช่ป่ะ น่าจะบอดแล้ว แกมานี่ซะ จวนหุ้ย กดแบะได้ด้วย แบะ <laughs> เอาไปปล่อยน้ำ เราขึ้นรถแบะได้ป่ะ แบกขึ้นรถเลย มาถึงแล้วลองขึ้นรถดูว่ามันจะแบกได้หรือเปล่าเอาตายซะแล้ว มีอะไรมั้งดูก่อนเซเจ้ามีอะไรให้ข้าเก็บบ้างนะ ผมไม่รู้จักปืนเลยอะ ปืนไหนดีปืนไหนไม่ดีอะไม่รู้เลยอันนี้ไม่ใช่มันต้องเลือกแบบนี้โอเค ก็สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพ PUBG ก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะครับปืนไหนแรงสุดในเกมเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเครื่องยนต์ทุกคน มอเตอร์ไซค์ข้างหน้านั่นจะใช่ ผมขับรถไม่เป็นบอกเลย ทางที่ดีคือทางตรงครับ น่ะ เสียงอะไรอ่ะ มีคนไหม มีคนไหมฮะไม่ได้เกาะเฮ้ยได้สกดดีแล้วไปใส่กัน กด2ยิงได้แล้วแค่นี้พอ สกด3สกด4ไม่เอาครับยิงไม่เป็น อันนี้ผมก็เปิดมาได้ตัวจึกจัดจึกจัดที่เห็นใน TikTok ครับอะตึกตักตึกตักเนี่ย ไปกัน มาถึงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย เห็นเหมือนเป็นปราสาทเก่าเลย ไปดูหน่อยซิว่ามีคนหรือเปล่าในปราสาทเนี้ย ไหนดูซิมีอะไรไหมวิยา ต้องเก็บ ยามันจำเป็น เดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าเต็มแล้ว
I need consumables.
ฉันต้องการยาเฮ้ยมีคนมา อยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะว้าเจอแล้ว ยิง นะ <laughs> ไม่ได้ดับผมหรอก เป็นไงยิงผมไม่โดนสักนัด ฉันว่าตัวนี้น่ะน่าจะมีศัตรูนะ แต่ก็เดินมาสักพักแล้วไม่เจอใครเลยสักคนหนึ่ง เครียดเลยวันนี้ เครียดจริงๆนะ ตัวนี้เหมือนในมีถ้ำด้วยเนี่ย ใช่ในคลิปที่เห็นเขาเอาระเบิดมาวางแล้วเข้าไปข้างใน ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนคือติดตามมานะเคยติดตามอยู่ ช่องที่เขาทำอ่ะ ไม่ใช่ติดตามพี่เอ็ดรู้จักพี่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์เปล่า เฮ้ยตรงนั้นมี airdrop ด้วยเราไป airdrop กันไหมคนดู ไม่ได้ไลฟ์สดเฟ้ย จังหวะได้กลิ่นแปลกๆได้ยินเสียงรถมา ไปไหนกันนะ ยิน ยินไม่โดนสักนัด <laughs> เฮ้ย เจอ ร่วน ตอนนี้เพื่อนกำลังไฟแล้วไฟเพื่อนชนะครับแล้วก็ตอนนั้นมีเสียปืนยิงเพื่อนไปเพื่อนเลิกไปขึ้นหลอดเลยครับตอนนี้ แล้วก็เสียปืนก็ได้หยุดไปที่เรียบร้อยเหมือนเพื่อนกำลังจะพันยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ศัตรูยังไม่ได้ลงนะตะกี้เนี่ยยังไม่ลงเลยหรือเอาไปชุบกันแล้วก็ไม่รู้นะครับ มาครับปืนสนั่งยิงกันรัตตัดเพื่อนยิงร่วนไปนะครับด้วยสกาวอเกอร์ และเสียปืนก็มาอีกแล้วครับเพื่อนของเราก็ได้ยินไปเหมือนพอจะเจอศัตรูละ เจอละออกมาป่ะ ผมยิงไม่โดนเลยวิ่งในบ้านตัวหนึ่ง มาหาผมละ ยิงครับยิงร่วนครับเป็นไปได้ยังไงครับแต่ก็เปลี่ยนไปแล้วครับ อันนี้ของใครไม่รู้ซ้ำแม่งเลยเนี่ย ของเพื่อนป่ะนี่เป็นของเพื่อนมาแล้วมาละ อยู่ไหนได้ยินเสียงเท้าอยู่ ยิงดีครับ คือกระสุนหมด บอกได้ปะเนี่ย ยิงไม่โดนเลย อีกตัว ใช่ไหม กระสุนเหลือ30 นัด ซ้ำเลยแบบนี้ต้องเก็บกระสุนครับ ต้องซ้ำ ครับไม่ซ้ำไม่ได้ มาแล้ว เพื่อนใช่ไหม ไม่ใช่ศัตรู ตายเป็นไง ฝีมือของข้าน่ะมันเก่งอยู่แล้ว <laughs> เก็บยาก่อนเดี๋ยวตาย USD เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเจียปืนจากข้างหลังครับ เราจะไปหาศัตรูกันอ๋ออยู่นี่เอง ระเบิดด้วย <laughs> ไม่ได้แดกของหรอกนะ ฝีมือเขาข้ามันเก่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเก่งไหนผมก็เล่นได้หมดนั่นแหละ เพราะมันเป็นบอท <laughs> แต่ยาก่อนได้ยินเสียงปืนข้างหน้า เพื่อนเราหายไปแล้วครับ เสียงรถมาจากไหนก็ไม่รู้มาละ อุ้ย มาแบบนี้ มาแบบนี้ ร่วน มันยิงผมไม่โดนเลย ร่วนครับหมดตี้ <laughs> ข้าเก็บอยู่แล้วหัวตัวเองแล้วหนึ่ง นี่กระสุนกระสุน เก็บเฮ้ย เหมือนจะเจอใช่ไหมเดินอยู่ใช่ใช่ใช่นะ สวัสดี ผมกบปุ่นยิงไม่โดนเนี่ย มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว มั่ว ต่างคนต่างมั่วเป็นไง ฟืบ กระสุนหมดไม่ได้เติมกระสุนด้วยเป็นไงตึงไหมล่ะ ด้านซ้ายก็มาอีกตัว อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ โอ้โห กระสุนหมดเว้ยกระสุนหมด <laughs> นี่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกระสุนหมดยังไงล่ะ ด้วน มันเล่นอยู่มันเล่นอยู่ เล็งหัวเล็งหัว ปั๊บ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 ร่วน <laughs> สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกระสุนหมดบอกแล้ว เฮ้ยมันทิ้งกระสุนด้วย มันจะไม่ใช่บอทแล้วเนี่ย ใช้ป่าใช้ป่าเราอะ แบบนี้เราต้องลงซ้ำนะ ไต่ซะ
Awesome.
ผมจะได้ชนะตั้งนานละในที่สุดก็ได้สักที ตั้งนานแล้วอ่ะไม่ได้พูดสักทีนะว่าอย่าได้นะ เราใส่สไนครับสกบหกไปเลย ปั้นเป็นไงไม่แรงเลยสักนิด ปั้นต่อนักครับ ว้ายกด8ด้วย เก็บไม่ได้เปล่าเต็ม ถ้าเราใส่แบบนี้เลยได้ไหม เอ้ยได้ เฮ้ยเจอละวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเก็บดอก สองตัวเลย อุ้ยสามตัว อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเว้ยเจ็บนะเว้ย หนีหนี หนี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  ลงท่อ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  เกือบตาย ตามมาไหมเนี่ย มาแล้วระเบิดก็มา เดี๋ยวผมดัดหน้าท่อแล้วกัน เติมเรือก่อน มาไหมมาไหมมาไหม โดนล้องไปแล้วครับโดนล้องไปแล้ว โดนล้องแล้วโดนล้องแล้วเรา มันอยู่ด้านบนครับ รอมันลงมา ได้แค่รอถ้าไปผมก็ตาย ถ้าตัวเดียวพอไหวนะสามตัวเลยอ่ะ อุ้ย มันเห็นผมละ เห็นผม ตาพี่ดานร่วน อีกสองตัวอีกสองตัว สามก่อนเลย เฮ้ยตายตายหมดมันไม่ชุบเพื่อนน่ะ <laughs> วางสมมติไว้ด้วยตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเจออีกแล้ว มันเห็นผมไหมเนี่ย ปังไม่โดน เรามาออกมาเรามาออกมา บนหลังชั้นสองแล้ว นั่นน่ะ ขอเล็งหัวหน่อย ขอแค่หัวหน่อย ตัวหัวมาหน่อย ไม่โผล่อะ มาไหมมาไหม เรามาโผล่หัวออกมาแค่นั้นแหละ โดง ตาย <laughs> สไนเปอร์แรนน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าหรือโคลนก็ไม่รู้ ได้ข่าวว่าบอทเกมนี้ฉลาดด้วยไงผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันที่บทยิงเนี่ยคนหรือมนุษย์ฮะคนหรือบอท สไนไม่ค่อย work นะฮะไม่แรงเลย ครับในที่สุดเราก็เจอกับ เพื่อนที่ไม่รู้ใจของเราแล้ว เราก็เจอเพื่อนกับจักรยานคู่ใจของเขาแล้วนะครับ ไปกันทุกที่เลย <laughs> สถานที่โล่งๆแบบนี้ไม่มีคนเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้ ฉันเชื่อว่าในหมู่บ้านนี้ต้องมีใครสักคน เอ้ย นี่ไงมีแล้วคนหนึ่ง <laughs> นานได้เหรอ ซ้อนท้ายจักรยานเป็นไงครับ ถ้าเป็นเล่นกับแฟนก็น่าจะ perfect นะ เฮ้ยเจอคน เพื่อน อีกตัวอยู่ไหนนั่นไง
Marked a location.
จะโดนดีกว่านั้นล่ะนี่ น่าจะเป็นบอท ก็น่าจะบอท เราก็ตกใจหมดเลยนะเพื่อนเอ๋ย เจ้าทำให้เราตกใจนะพอจะได้สไนอะลงนี้หรือเปล่าไอ้ดอส ลงนี่ลงนี่เฮ้ยลงด้วย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเอ๋ยเจ้าทำให้ข้าตกใจแล้วนะ ไปดูกันนะครับแอร์ดอทจะมีสไนหรือเปล่า เฮ้ยได้แล้วไม่ต้องไป นี่แล้วชุบพลานด้วยไง ไม่เอาสไน เอาทำไม อ๋อกดผิด เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่น
I need consumables.
อืม อือฮึไม่โดน ร่วง <laughs> สไนสไนสไนครับ เติมยาก่อนทุกคน เดี๋ยวเราไปยิงกันฮะ ไปกันไปกันไปกัน เสียงปืนใกล้ๆแถวนี้แหละนั่นไง มันนอนมันนอน ร่วง ตายใช่ไหม เฮ้ยตายจริงด้วย เหลือไหมหรือหมดแล้วเฮ้ยเสียท่าอยู่ ขอกระสุนหน่อยนะครับ นี่จะเหลือตัวหนึ่ง อือหือไม่โดน รถมา อยู่ด้านบนนั่นน่ะ ตาย ร่วง ไม่ร่วง แต่กระสุนแปด อือ ไม่โดนโอ้โหสารเลนที่หัวละ เอาบาง มาเอามาเอามา มองไม่เห็นนะคนดูเอ้ย ติดพุ่งอ่ะ ไม่โดนครับ เติมกระสุนก่อน รอดาบมาออกมา นั่นไงนั่นไง ใช่ไหม ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ ขึ้นด้านบนละ ลงมาบ้านตะกี้เห็นลงมาอยู่ โอ้โหกดตีไม่โดน อือหือพี่เป็นไหนมันอยู่แบบนี้แหละ หัวแตก ขึ้นไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ยังไงอยู่เนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่ ร่วน นั่นแม่ง sniper ครับ เพื่อนยิงตายว่ะ เอาจัด ตายแล้ว เฮ้ยมันยิงตัว เฮ้ยเพื่อน เล่นลูกซองนะ น่าจะใช่ โคตรแม่นเลยลูกซองเล่นโคตรยาก ศัตรูเหลือตัวเดียวนะครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งแล้ว ตัวสุดท้ายเราหากัน ว่าเพื่อนของเราจะได้หรือเราจะได้นะครับ วงก็ใกล้ที่จะบิดแล้วนะฮะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว รอสไนหัวนี่แหละ ออกมาสิครับปั้งฮ่าฮ่า ใช่ กดตัวเนี้ย
Victory belongs to us.
โชว์อยู่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเรามาถ่ายรูปกับเขากัน ไม่ได้ <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะเผื่อเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> กากบะไม่เผื่อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับแล้วเจอกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมก็ลงทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรบ้างนะก็ติดตามไว้เลย อะไรมาเยอะแยะเนี่ย น่าจะอันดับเล่นได้แล้วโอเคเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะ กดจะเล่นตัวไหนเนี่ย โอเคงั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายจริงๆแล้ว จุ๊บมั่ว